สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์ สุวรรณมัยเพื่อนของท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้นะหลังจากที่วัคซีนเนี่ยนะครับได้ฉีดนะในจำนวนประชากรไปแล้วประมาณสัก สี่สิบหก ล้านคนนะครับเพื่อนๆครับ ฉีดไปแล้ว ร้อย ล้านโดสนะครับ มากกว่า ร้อย ล้านโดสแล้วนะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าผลนะที่เกิดขึ้นจากการที่เราฉีดวัคซีนไปมากขนาดนี้แล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะเอาสถิติเหล่านี้มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เพื่อนๆครับ วัคซีนเนี่ยผมพูดไปหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับวัคซีนนะมีชนิดต่างๆเต็มไปหมดนะ แต่ว่าตอนนี้ในสิ่งที่เรากำลังเอามาฉีดนะทั้งทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปและทางฝั่งเอเชียเองนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับ มีการฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านโดสนะ ผมนับถึงวันนี้นะวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มีจำนวนประชากรเกือบ ห้าสิบ ล้านคนในโลกนี้แล้วนะครับ ที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ การฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับ พบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมีผลข้างเคียงบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่รุนแรงนะครับ และส่วนใหญ่ผลข้างเคียงเนี่ยก็มักจะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับผลข้างเคียงที่พบก็คือมีการปวดบวมแดงร้อนนะในบริเวณที่ฉีดยานะครับ บางคนมีไข้นะครับ มีอ่อนเพลีย มีปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อนะครับ บางคนหนาวสั่นและปวดตามข้อนะครับ พบว่าคนที่เสียชีวิตจากการที่เราไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะน้อยมากนะครับ และก็คนที่เสียชีวิตเนี่ยมักจะตกเป็นข่าวนะ ทำให้พวกเราเนี่ยหวาดกลัวนะว่าไม่กล้าฉีดกันนะ และจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เสียชีวิตส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะเอาตัวเลขนะที่เป็นความจริงเลยนะจาก Worldometer นะครับ ซึ่งผมเพิ่งจะอัดรูปนะถ่ายรูปมาเนี่ยนะครับ มาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับว่าเอาสถิติโลกก่อนนะ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตามกราฟอันนี้เลยครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือสถิติสถิติโลกที่บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราพบผู้ป่วยรายใหม่ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆดูไล่ลงมาสิครับ จากพีคสูงสุดช่วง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 ใกล้ๆปีใหม่นะครับ เห็นไหมติดเชื้อวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น นะ ช่วงนั้นอาจจะ แปดแสน เกือบเกือบ เก้าแสน คนต่อวันนะครับ เกือบเกือบล้านคนนะนะ เกือบเก้าแสน คนต่อวัน เพื่อนๆดูช่วงนี้สิครับ กราฟลดลงไหม ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ นั่นแสดงว่าอะไรแปลว่าโควิดเนี่ยนะครับ กำลัง ลดลงนะเมื่อมีวัคซีนที่มากขึ้นนะครับนะกราฟลดลงชัดเจนนะครับ นี่คือ daily new cases ต่อวันนะครับ นี่คือสถิติของโลกนะครับนะ ผมเอากราฟที่สองนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็น daily new cases เหมือนกัน แต่ถักพลอตกราฟเป็น logarithmic graph นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าความชันของกราฟนี้ก็ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับ หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับ ความชันเนี่ยลดลงมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่ว่านอกจากวัคซีนเนี่ยนะครับทำให้การติดเชื้อลดลงแล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิต อัตราการตายเนี่ยลดลงด้วยหรือเปล่า เพื่อนๆดูกราฟที่นี้นะครับ กราฟที่สามนี้นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ จากอัตราการตายที่เคยสูงสุดเนี่ยนะต่อวันเนี่ยนะครับ ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวัน ในช่วงนี้ ก็ลดลงนะครับนะเป็นผลจากวัคซีนจริงไหมครับเพื่อนๆครับลองดูซิว่าจริงไหมนะ ต่อมานะครับ ทีนี้ผมจะมาลองมาเจาะรายประเทศให้เพื่อนๆดูนะ ผมเอาประเทศที่ ได้รับการฉีดวัคซีนไปจำนวนมากแล้วแล้วกันนะครับ ประเทศแรกนะไม่พูดถึงไม่ได้สหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับตอนนี้ฉีดไปแล้ว ยี่สิบสาม ล้านคนนะครับทั่วประเทศเขานะ ยี่สิบสาม ล้านคนเนี่ย ประชากรของสหรัฐอเมริกานะครับจากสถิตินะครับมีอยู่ สามร้อยยี่สิบแปด ล้านคนนะ ยี่สิบสาม ล้านคนเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรนะครับที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว เพื่อนๆลองดูกราฟ Daily New Cases สิครับ ลดลงไหม ลดลงอย่างชัดเจนนะครับนี่คือผลของวัคซีนนะครับนะการติดเชื้อในอเมริกาแม้จะยังสูงขึ้นนะเกินแสนคนต่อวันก็จริงแต่ ลดลงอย่างชัดเจนด้วยกราฟนี้นะครับการตายบ้างในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอัตราการตายในสหรัฐอเมริกาดูเหมือนลดลงบ้างนะครับแต่ว่าก็ดูแล้วยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ลดลงนะครับ ทีนี้ประเทศอีกประเทศหนึ่งที่เราต้องสนใจคือประเทศที่เขาผลิตวัคซีนได้นะแอสตราเซเนกาใช่ไหมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศแรกๆในโลกเลยที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ เพื่อนๆดูครับนี่คือ Daily New Cases ของประเทศอังกฤษนะครับหลังจากได้รับวัคซีนนะช่วงที่ประมาณช่วงช่วงปลายปลายปีเนี่ยนะ อัตราการติดเชื้อสูงมากนะครับวันหนึ่งเนี่ย หกหมื่นกว่าคน เจ็ดหมื่น คนต่อวันนะครับเพื่อนๆดูในช่วงนี้สิครับต่ำ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับกราฟลดลงอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือ Daily New Case ในประเทศอังกฤษนะครับ เอาเดทบ้างนะคนที่เสียชีวิตในประเทศอังกฤษนะครับ ลดลงชัดเจนนะเพื่อนๆดูกราฟอันนี้เป็นสถิติที่มาจาก Worldometer เดี๋ยวนี้เองเลยนะครับ เยอรมันบ้างนะที่ประเทศเยอรมันเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วเป็นจำนวนมากเหมือนกันเพื่อนๆดูอัตราการติดเชื้อต่อวันในประเทศเยอรมันนะครับ ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ รัสเซีย รัสเซียนี่เราพูดถึงสปุตนิกนะครับ สปุตนิกวัคซีนของเขานะครับ สปุตนิกเนี่ยนะในตอนแรกที่ออกมาฉีดเนี่ยไม่มีคนเชื่อนะ ไม่มีคนเชื่อถือเลยนะ เพราะว่าสปุตนิกเนี่ยไม่ผ่านเฟสสามนะ แต่รัสเซียบอกว่ามั่นใจใช้เลยนะครับ ว่าวัคซีนสปุตนิกเป็นประเภทไวรัสเวกเตอร์นะครับ เขาฉีดไปก่อนใครเลย และเพื่อนๆดูสิครับว่าผลจากหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนไปแล้วระยะหนึ่ง Daily New Case ในรัสเซียก็ลดลงอย่างชัดเจนเหมือนกันนะเพื่อนๆดูสิครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาละมาแถบเราบ้างนะ ประเทศแถบเราที่มีการฉีดวัคซีนมากมากก่อนใครเลยก็คือประเทศอินเดียนะครับนะเพื่อนๆดูสิครับว่าอินเดียเนี่ยผลนะเป็นอย่างไรบ้าง แต่จริงๆอินเดียเนี่ยเขาติดเชื้อมากมากมากเลยนะในช่วงประมาณสักเดือน ช่วงเดือนปลายเดือนสิงหากันยาเนี่ยนะครับ ตอนนั้นในอินเดียแบบเอาไม่อยู่แล้วนะครับนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ในขาลงของโรคโควิดอย่างชัดเจนนะยิ่งช่วงนี้ได้เป็นได้มีการฉีดวัคซีนในอินเดียร่วมเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูกราฟสิครับว่าการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ผลของเขาเป็นอย่างไรนะครับนะ ในอิสราเอลจริงๆอิสราเอลก็มีเป็นประเทศที่ได้รับการฉีดวัคซีนมากนะเมื่อเทียบกับจำนวนของประชากรนะครับ ก็ปรากฏว่านอกจากจะลดอัตราการติดเชื้อแล้วนะครับ โรคความรุนแรงของโรคนะอัตราการเสียชีวิตก็ลดลงอย่างชัดเจนด้วยนะในประเทศอิสราเอลนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้จึงเป็นข้อสรุปอันหนึ่งนะหลังจากที่เราเริ่มมีวัคซีนขึ้นมาใช้ในโลกนี้นะครับ ประมาณประมาณหนึ่งเดือนแล้วกันผมบอกยกเอาว่าประมาณสักเดือนหนึ่งนะอย่างบางคนเนี่ยฉีดครบสองเข็มไปแล้วบางคนยังฉีดไม่ครบด้วยซ้ำไป แต่ดูผลของผลลัพธ์นะครับของการฉีดวัคซีนนะครับ เป็นช่วงโควิดขาลงจริงๆนะครับ เอากราฟของโลกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เอาให้ชัดไปเลยว่าครั้งนี้เป็นขาลงจริงๆนะครับนะเราหวังว่านะครับวัคซีนเนี่ยจะผลิตออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ฉีดให้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อมีการฉีดวัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆมีคนได้รับวัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าวัคซีนเนี่ยนะจะทำให้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยค่อยๆลดบทบาทลงในโลกและทุกอย่างในโลกเนี่ยก็จะกลับมาจะกลับมาอาจจะไม่เหมือนเดิมซะทีเดียวเราอาจจะใช้ชีวิตในวิถี New Normal นะแต่ว่าผมเชื่อว่าอัตราการ ความน่ากลัวอัตราการติดเชื้ออัตราการป่วยและอัตราการเสียชีวิตของโควิด สิบเก้า จะต้องลดลงจนพวกเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนในเวลาอันใกล้นี้แหละครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ